อ่ะครัวพานจะง่ายๆนะครับผม สะดวกตรงไหนทำตรงนั้นครับผมเนี่ยฮะ หมูนะครับวันนี้แกงแห้งใช้เยอะหน่อยนึงนะครับ พอดีเผื่อพี่แม็ก ก็จะรวนให้แห้งก่อนนะครับผม อ่ะอันนี้ผัดกะเพราพริกแกงของแท้นะ นี่ครับผม ใส่ไปเลย นี่ทำอยู่ที่บ้านนะครับผมวันนี้ไม่ขอใส่แมสนะฮะอยู่ในบ้านเราเองครับผม แล้วก็ปรุงรสได้แล้วก็คั่วให้แห้งนะครับ วันนี้เน้นหมูครับผม ครัวง่ายๆครับผม รสดีครับผม ใกล้ความจริงครับผม หมดแล้วเหลือแห้งอย่างเดียวนะครับ นี่ครับผมกะเพราวันนี้จะเน้นกะเพรานะ ใส่ลงไปเลยครับ คั่วจนมันเหี่ยวหมดเลยนะครับมันถึงจะเข้าเนื้อนะครับผมคือยังไม่ปรุงนะ ใส่คั่วจนมันแห้งนะครับผมพริกแกงก็จะหอมนะครับ พอพริกแกงหอมแล้วโอเคเลยนะครับผม ปรุงรสก็ รสดีครับผม ผงชูรสฮะ น้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม แล้วกะเพรานะครับอันนี้เน้นกะเพรานะครับผมไม่มีผักนะครับผม พอแล้วครับผมแห้งเลยนะฮะ ก็ตักข้าวราดได้เลยนะครับผมแซ่บๆนะครับผมกับกะเพราพริกแกงคั่วแห้งนะครับ สูตรนี้นะครับผมอร่อยดีนะครับผม ราดข้าวร้อนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ
อ่าเรียบร้อยครับผมเนี่ยฮะเมนูบ้านๆของผมนะครับ แกงให้เผ็ดนะครับผมแล้วก็หาเก็บผักนะครับผมข้างบ้านมาแอมนะครับ ก็มีทั้งมะเขือขื่นนะครับแต่เราต้องผ่า เนี่ยครับผมต้องผ่าล้างเม็ดออกนะครับผมกระชายแล้วก็ก็ยังมีกระชายอีกนะครับผมกระชายยอดกระถิน ไอ้ต้นหอมนะครับผมหัวหอมเป็นต้นนะครับมาครับผมกินข้าวด้วยกันนะฮะ <laughs> ง่ายๆนะครับผมคือกินไม่ยากนะครับ กินข้าวด้วยกันครับผมขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะฮะ คือมองใกล้ๆต้องใส่แว่นครับผมคนสายตายาวฮะ ยี่ห้อนี้อร่อยนะครับผม ไม่ไม่กลิ่นแรงนะครับเดี๋ยวก็ เหยาะข้าวเปล่าๆก็กินได้นะครับ พี่มิวชอบเลยนะครับ อื้อหือ อันนี้ผม ใส่ตู้เย็นไว้ เห็นไหม ปิดตาสวยนะครับ สองโลกว่า นะครับผมลดให้ลูกค้าไปหน่อยหนึ่ง <laughs> แต่มันเหลวนะครับผมอันนี้เป็นก้อนที่แบบ ปิดตาที่สวยมากนะครับ มี หวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็นใน มะขามด้วยนะครับมะขามป่าช่วงนี้มันออกดอกนะครับผม พอมะขามป่าออกดอกแล้วเนี่ยมัน ดูน้ำเนี่ย ไม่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 เหนียวนะครับผมก็ นี่ครับผม จัดมากพอดีครับ <laughs> เดี๋ยวส่งบ่ายนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าประจำนะครับผมพอเขากินหมดแล้วเนี่ย เขาจะสั่งนะครับผม เราก็เก็บไว้นะครับบางที คนใหม่มาเราก็บอกไม่มี <laughs> คือต้องตุนไว้ก่อนนะครับเผื่อลูกค้าคนที่เขากินของเราประจำเนี่ย พอเขาหมดนะครับพอหมดแล้วเนี่ยโอเคเราก็เอาที่เราเก็บเนี่ยให้เขาบางทีเก็บไว้จนเป็นไข่ก็มีนะครับ น้ำผึ้งนะฮะ ส่งตอนเย็นนะครับผมถ้าส่งตอนเช้าเนี่ยไปรษณีย์จะขึ้นของ ตอนเย็นเสมอทุกวันนะครับผมถ้าเราไปส่งตอนเช้ามันก็อยู่ในกล่องมันจะร้อนเปล่าๆนะครับ ก็แนะนำน้องๆถ้าส่งให้ลูกค้าประมาณบ่ายๆไปส่งได้นะครับตั้งแต่บ่าย ครับ แต่คนมันจะเยอะหรือเปล่านี่ก็อีกทีนึงนะครับผม